สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะตอนนี้คุณอยู่กับผมชาวี่นะครับนะกลับมาพบกันนะในคลิปรีวิวโมเดลอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราหนีไป streaming live กันนานเลยนะฮะและครั้งนี้นะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการกับทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะก็ช่องเราก็มีโอกาสนะครับได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจบนะครับกิจกรรม ประกวดวาดโลโก้นะครับผมแล้วก็มีผู้ชนะไปแล้วนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความขอบคุณก่อนเลยนะครับกับผู้ชนะนะครับผม ก็ได้รับ Avalanche Exia ไปนะครับเนาะนะฮะก็มีคนอิจฉาตาร้อนกันหลายคนเลยนะครับยังไงก็ มีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับผมพยายามจะปล่อยกิจกรรมออกมาเรื่อยๆนะครับอยากจะแจกกันดั้มนะครับเพื่อเติมฝันในวัยเด็กให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะโอเคเนาะยังไงก็กิจกรรมข้างหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เราจะอยู่กันใน โปรเจกต์ GBTS ครั้งที่ 3 นั่นเองนะครับ GBTS ครั้งที่ 3 เนี่ยเราจะใช้ base ก็คือกันดั้มที่มีชื่อว่า zaku นะครับรุ่นไหนเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับใน High Grade นะในเกรดของ High Grade นะครับ High Grade HG เนาะ นะครับรุ่นไหนก็ได้ที่เป็นชื่อ zaku แบบนี้นะ นะครับและในโปรเจกต์นี้นะครับกันดั้มที่ผมจะใช้นะก็คือนี่ครับ zaku วันนะครับจากกันดั้ม Thunderbolt นะครับตัวนี้นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวเหลืองๆมี เหมือนหุ่นช่างแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวต่อมานะครับก็เป็น YMS 11 นะครับ X Zaku Kisilia Force นะครับ จากกันดั้ม Origin ครับผม สองตัวนี้นะครับก็จะเอามาโม ในโปรเจกต์ของ ปีศาจเขาคู่นะนี่นะครับผมใน เป็นชื่อยังไม่เป็นทางการนะครับเดี๋ยวชื่อยังเป็นทางการเดี๋ยวจะตั้งกันอีกทีนะครับก็คือตัวนี้จะเข้าร่วมในโปรเจกต์ สายอิ๋วนะครับของพี่น็อตเมทัลบิดนะครับของเว็บมาสเตอร์น็อตนะตัวนี้จะเป็น โมเป็นตัวร้ายนะตัวร้ายนะครับเป็นยักษ์คู่นะครับยักษ์เขาเงินเขาทองนะปีศาจคู่นะครับเป็นเขาเงินเขาทองโดยตัวนี้จะเป็นพี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวพี่เป็นเขาทองนะครับก็จะดีไซน์ด้วยออกมาเป็น ใส่ชุดเกราะนะครับเป็นชุดเกราะจีนๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้องเป็นเขาเงินนะครับ ก็จะเป็นตัวน้องเนี่ยจะใส่ชุดผ้านะฮะ นี่ในดีไซน์ของผมนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูโปรเจกต์โมกันเนี่ยเดี๋ยว รีวิวกันก่อนนะครับคลิปนี้มาดูรีวิวตัวนี้กันก่อนนะครับ เจ้า zaku คิซิเลียเนี่ยนะฮะตัวนี้เมื่อต่อมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องด้วนก่อนนะครับก่อนที่จะมารีวิวกันว่าหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นยังไงนะฮะมาดูเลยฮะ หลังจากที่เราเปิดกล่องมาแล้วนะเราจะเจอแผงที่อัดแน่นเข้ามาในกล่องนี้เลยนะครับนี่แล้วเดี๋ยวนะเหมือนเขาจะมี อ๋อเป็นสติกเกอร์ใสแหมตกใจหมดหรือว่าให้ decal น้ำมานะครับแหมช่าง กล้าหาญชาญชัยเสียนี้กระไรนะฮะแหมไม่ใช่นะครับเป็น สติกเกอร์ใสนะ โดย zaku ตัวนี้นะจะเป็น zaku สีดำทั้งตัวนะดำเมี่ยมเลยนะจะมี มาให้ประมาณ4ซองนะครับ ประมาณ10แผงนะรวมทั้งหมดแล้วในนี้ก็ประมาณ10แผงจากที่ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะฮะโดยที่จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยแล้วก็มีสีเทาออกมาแซมๆบ้างนะครับเป็น พวกชิ้นส่วน ชุดเกราะชั้นในแล้วกันเนาะเป็นพวกมือพวก แขนขานะฮะเนี่ย มี backpack ด้วยที่เป็นสีน้ำเป็นสีเทานะฮะสีเทา ส่วนชิ้นอื่นก็จะเป็นสีดำแต่ว่าเฮ้ยสีดำเขา ปกติเนี่ยเวลาเราต่อ Gunpla เนี่ยมันจะออก เงาเงานะแต่ตัวนี้ผมสังเกตว่าพลาสติกเป็นแบบด้านๆ เป็นกึ่งมันกึ่งด้านนะแปลกดีนะครับเข้าท่าไม่ค่อยเห็นนะฮะแบบนี้ ส่วนใหญ่แกะออกซองออกมาก็จะเป็น มันซะส่วนใหญ่นะอันนี้คืออะไรเนี่ยนะครับ อ๋ออันนี้คำเตือนนะคำเตือนไม่มีอะไรนะครับก็ วิธีต่อนั่นเองเนาะวิธีดูแผงวิธีตัดเกรดนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ลองไปดูเอานะไม่มีคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะเรามาดูที่ ใบต่อคู่มือกันดีกว่านะนี่ตัวนี้นี่ใช้ดีไซน์จากหน้าปกเลยครับ คิซิเลียนะครับคิซิเลียฟอร์ส zaku นะครับ นี่มา เนี่ยฮะตัวนี้เขาก็จะเป็นสีดำแล้วก็ แซมเทาๆนะครับเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ หลังจากที่เราเปิดเข้ามานี่เราก็จะเห็นเป็นหน้าสีนะครับตัวนี้โอ้โหทำเป็นพิมพ์สีเนี่ยไม่ใช่สีธรรมดานะเป็นสีแบบ สี Gunpla เลยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่แบบที่มาจากภาพจริงๆนะเป็นแบบที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะฮะ แต่แบบมองผ่านๆเฮ้ยมันเหมือนของจริงเลยนะครับแต่ไม่ใช่นะฮะนี่ ว่านะฮะนั่นก็จะมี การแยกสัดส่วนให้ต่อชัดเจนนะครับว่า body นะครับ หัวนะครับแขนขานะครับหลังนะครับเอวนะฮะก็ชัดเจนเลยนะครับในนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ กะด้วยสายตาก็อยู่ประมาณ20ขั้นตอนนะฮะได้ประมาณนั้นนะคร่าวๆนะครับประมาณ20กว่าขั้นตอนได้นะครับแล้วก็ในนี้นะก็จะมี ในแผงเนี่ยก็จะมีกากบาทด้วยนะครับก็คือ ชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะฮะ ก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ ที่จะเหลืออยู่นะ เพราะคาดการณ์จากสายตาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการเหมาแผงนะเอาแผง zaku เวอร์ชันอื่นนะครับมารวมด้วยนะแต่ ยังไม่อันนี้ยังไม่ฟันธงนะครับเดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะก่อนที่จะสรุปให้ฟังนะฮะอ่ะหน้านี้ก็เป็น action เท่ๆนะครับของ แอค zaku ตัวนี้นะครับนี่ นะครับเท่เลยนะสวยงามมากนะครับ แม่ นี่บอกตรงว่านี่คือ zaku ตัวแรกที่ผมต่อนะเพราะผมไม่เคยต่อ zaku มาก่อนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะชอบทางซีออนนะครับแต่ก็ต่อแต่ตัวเด่นๆนะครับไม่เคยต่อลูกกระจอกทางฝั่งซีออนเลยนะฮะก็เดี๋ยวลองไปต่อดูก่อนนะครับแล้วก็เป็นยังไงเรามาอัปเดตกันนะครับไปเลยครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็ประกอบเจ้า YMS 11 ACT ZAKU คิซิเลียฟอร์สนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเลยตอนนี้นะก็จะมี zaku ตัวดำๆล่ำๆอยู่ตรงนี้นะครับดำจนต้องเอาไฟส่องเลยนะไม่งั้นถ่ายวิดีโอไม่ได้เลยนะครับนี่สวยงามมากเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เขาก็จะตัวตันๆหน่อยนะเพราะว่าเขาเป็น zaku ที่ มีเกราะหนักนะครับแล้วก็เอาไว้รบนะครับนี่ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าเหมือนจะเน้นระยะประชิดด้วยนะเพราะว่าเขามีขวานมาให้ถึง4อันเลยเดียวก็จะเห็นขวานที่ติดอยู่ที่เอวตรงนี้นี่ ครับ ข้างซ้ายกับข้างขวาก็จะเป็นขวานหน้าตาเหมือนกันเลยเป็นแบบนี้นะครับแล้วดูเหมือนตรงนี้จะเป็นเหมือนกระบอกปืนด้วยนะไม่แน่ใจว่าขวานตัวนี้น่าจะแปลงร่างเป็นปืนได้หรือเปล่านะในอนิเมะเพราะว่าอันนี้ผมตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะในเมะไม่ได้ดูนะครับแล้วก็มีขวานอันนี้ให้อีกอันนึงนะครับเป็น Heat Axe เหมือนกับ zaku ธรรมดาทั่วไปนะครับกับตัวนี้นี่แบบนี้อีกอันหนึ่งอันนี้จะใหญ่กว่านะครับอันนี้จะใหญ่กว่าส่วนที่ติดอยู่ที่หลังนี้จะเล็กกว่านะครับอันก็จะขนาดจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้เนาะมีขวานมาให้ทั้ง4อันนะครับมาเป็นขวานฟ้าหน้าดำกันเลยทีเดียวนะ ตัดมาที่ปืนอันนี้นะครับนี่ก็คือ Quadruple Machine Gun นั่นเองนะครับก็เป็นปืนหนึ่งกระบอกที่เขามีมาให้นะฮะแต่ว่าปืนเนี่ยจะถืออย่างนี้ผมถือผิดด้านนั่นเองนะตัวนี้น่าจะเป็นตลับกระสุนนะครับไม่รู้ว่าดึงออกมาได้เปล่าไม่น่าจะได้ไม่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 ได้นะไม่ใช่ไม่รู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าต่อมามันเขาจะให้เอาใส่ไว้ข้างในนะ นี่ตัวนี้เลยต้องระวังครับผมพูดเรื่องที่ต้องระวังก่อนเลยเรื่องแรกเลยนี่ เห็นขาวๆไหมเห็นขาวๆตรงนี้ไหมครับนั่นแหละ พอดีตรงเนี้ยเวลากดอ่ะผมอยากให้แนะนำให้แบบทุกคนอ่ะค่อยๆแบบกดแบบเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมดึงออกให้ดูก่อน นี่นะไอตัวเนี้ยครับเวลา กดเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นข้องอแบบนี้นะครับอย่าเผลอเพราะว่าผมเผลอไปแล้วนะครับผมเผลอทาบ เสียบปุ๊บแล้วกดเข้าไปอย่างนี้ขาวเลยตรงนี้ขาวเลยนะฮะเสร็จแล้วดูแล้วต้องเอาไปต้มเห็นไหมขาวๆเห็นไหม น่าจะต้องเอาไปต้มแล้วนะฮะไม่งั้น เห็นแล้วรำคาญลูกตานะเวลาใส่ก็แนะนำให้ทาบลงไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆค่อยๆโยกเบาๆนะครับ จับที่ข้อตรงนี้นะแล้วค่อยๆโยกเข้าไปเบาๆนะครับมันจะเข้าเองนะมันจะเข้าง่ายเลยแหละนะครับแต่ตอนที่ตัดออกมาจากแผงใหม่ๆเนี่ยมันจะแน่นนิดนึงนะครับมันก็จะ ดันยากนิดนึงนะครับก็ค่อยๆโยกเข้าไปนะมันจะเข้าได้เองนะครับอย่าไปตะบี้ตะบันกดแบบผมนะเพราะผมเพลินไปหน่อยนะครับแล้วก็ขาวเลยนะครับอันนี้ต้องระวังจุดแรกเนาะก็คืออยู่ที่ปืนตัวนี้นะครับสวยงามมากนะนี่ก็ ปืน machine gun 4ลำกล้องนะฮะ มาถัดมาที่ตัวมือตัวนี้ก็จะมีมือไม้2คู่นะก็จะเป็นมือจับอาวุธแบบนี้ตัวนี้ไว้จับปืนนะครับจับปืนไอตัวไรเฟิล machine gun เมื่อกี้นะครับจับไอตัว machine gun เมื่อกี้เนาะ นี่แล้วก็ อันนี้เป็นมือแบธรรมดานะครับ แบธรรมดา กับอีก2อันที่ให้มา ในตัวหุ่นก็จะเป็นมือธรรมดาเป็นมือกำหลวมๆแบบนี้นะครับเอาไว้กำขวานนั่นเอง นะเอาไว้กำขวานประมาณนี้ครับเรามาดู X ที่ให้มาด้านข้างนะก็จะเป็น เขาจะมีตัวติดมาให้นะครับติดที่กระโปรง นี่เดี๋ยวดึงก่อนนะ อึ๊บ นี่เขาก็จะเป็นปืนแบบนี้นะครับเป็นขวานแบบนี้นะตัวเนี้ยเขาจะมี สลักแงบอยู่นะครับ ดึงออกมาได้เลยนี่ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะเป็นตัว U แบบนี้ แล้วก็เอา ยัดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วตัวนี้ก็ด้านนี้ก็ไปติดกับกระโปรงนะฮะ นี่ครับส่วนตัวขวานอันนี้เนี่ยที่ดูเหมือนปืนจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยนะฮะนี่ก็เป็นแบบแข็งๆด้านๆธรรมดาเลยนะครับไม่มีอะไรเลย นะดูตันๆดูเหมือนจะเป็นอาวุธหนักนะครับจริงๆดูแล้วในการ์ตูนคงมีลูกเล่นอะไรบางอย่างกับตัวนี้นะแต่ว่าสำหรับตัวโมเนี่ยเล่นอะไรกับมันไม่ได้นะครับเอามา แขวนไว้เท่ๆเท่านั้นเอง ส่วนเวลาเราติด ขวานเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะทำให้หุ่นเนี่ยเราต้องยืนกางแขนแบบเนี้ย หุ่นจะต้องยืนกางแขนแบบนี้นะครับ ยืนแบบอาซ่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ตัวนี้ออกไปอ่ะหุ่นมันก็ผมว่าถ้าเอาออกไปมันท่ายืนมันจะสวยกว่า เอาออกไปปุ๊บท่ายืนก็จะสวยกว่านะครับก็จะแนบสนิทกับลำตัวแบบนี้นะ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ มาดูที่รายละเอียดอื่นๆกันบ้างนะครับด้วยความที่ตัวนี้ถือว่าเป็น zaku ตัวแรกที่ผมต่อแล้วกันนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ แปลกมือแปลกตาผมนิดนึงนะครับเพราะว่า สรีระของ mechanic ของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพวกกันดั้มนะครับกันดั้มก็คือประกอบตัวเอาแขนขามาติดนะครับเอาติดช่วงหน้าติด ลำตัวชั้นนอกชั้นในนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันจะเป็น ลำตัวมันจะ ไม่ได้เป็น snap fit มาทั้งหมดอะ รู้สึกว่ามันจะเป็นที่รุ่นนะครับรู้สึกว่าจะเป็นที่รุ่นนะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีเฟรมในมาให้นะครับเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยประกบเข้าไปจะเป็นแบบเนี้ยทั้งตัวเลยนะฮะแล้วก็คือไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็น snap fit อะเป็นแค่สลักที่ไว้ยึดยึดยึดกันเท่านั้นเองนะครับ เข้าท่าดีนะก็ สวยงามดีนะครับตัวนี้สำหรับเทคนิคการต่อแบบเนี้ยผมว่ามัน มันสร้างสรรค์ดีนะครับดีกว่าแบบเป็น snap fit แล้วเวลาเราเอาไปโมเนี่ยมันจะต้องมาลื้อกันยากลำบากนะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับแล้วว่าถอดประกอบง่ายด้วยทั้งตัวเลยนะฮะ ถอดประกอบง่ายมากเลยแล้วมันง่ายต่อการที่แบบเราเอาไปโมต่อเนาะ แล้วตัวนี้นะครับมีรูปร่างท่าทางที่ดูดีนะครับดูดีกว่า zaku ปกติด้วยนะเพราะว่าผมว่า จะมีสายพลังงานท่อระยงระยางเลยเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ก็จะมีที่หัว2เส้นแล้วก็มีที่ backpack อีก2เส้นนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้เป็น PC นะครับเป็นแผ่นเป็นพลาสติก PC นะครับ ก็จะยืดหยุ่นได้นะ ช่วงรอยต่อนะครับพวกรอยต่อตามตัวตามแขนขานะครับไม่มีจุดไหนที่ประกบไม่สนิทนะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากเลยนะครับเพราะว่าหลายๆส่วนเนี่ยเขาก็จะซ่อนอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมดึงให้ดู โอเคหลุดแล้วนะฮะนี่อย่างตัวนี้ยกตัวอย่างให้เห็นไหมครับเพราะมันเห็นง่ายดีมันจะเป็นตัว C ที่ครอบกันแบบนี้ครับครอบเป็น2ชั้นขึ้นไปนะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วไอ้ตัวข้างล่างไอ้ตัวอันพลาสติกแผ่นล่างอ่ะมันก็จะ ซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหมครับมันเลยทำให้เราสามารถซ่อนรอยตัดเกรดได้นะครับนี่ก็จะมีโผล่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับเหมือนผมจะลืมเหมือนจะลืมแต่งนะฮะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนใหญ่ทั้งตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับมันก็จะซ่อนรอยต่อรอยตัดได้ดีมากเลยนะ ลองดูเรื่องจุดขยับกันบ้างนะจุดขยับของ ตัว Origin เนี่ยนะครับเวอร์ชัน Origin เนี่ยผมว่าได้ข่าวมาว่าจุดขยับเขาทำดีขึ้นนะเนาะแต่ว่ายังไม่เคยลองตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดว่าลองแล้ว ถ้าเกิดมีโอกาสได้ลองก็จะเปรียบเทียบดูนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าจุดขยับมันแบบอลังการมากนะอย่างขาเนี่ย เราสามารถแบบเตะออกมาได้สุดเลยนะครับแบบไม่ติดชุดเกราะเลยนะแล้วก็เหวี่ยงกลับมาเนี่ยก็ เป็นเหมือนสรีระคนเลยนะครับมันก็แบบไม่ได้ไปสุดแบบ90องศานะแต่ว่าก็จะติดกระโปรงหลังนิดหน่อยนะครับ เนี่ยแล้วตัวเท้าอ่ะตัวเท้าว่าเราเห็นแบบมันตันๆแบบเนี้ย เห็นมันตันๆแบบนี้นึกว่ามันจะขยับได้ไม่มากนะจริงๆมันขยับได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับนี่ฮะอุ้ย เอาใหม่นะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะอ่ะโอเค นะครับอย่างเท้าเนี่ยสามารถ นี่งอได้นะขนาดนี้เลยนี่ งอได้ขนาดนี้เลยนะอันนี้ผมทำขาตรงๆนะกับตัวแบบนี้นะครับ ดูนะสุดยอดมากนะครับแล้วก็ เราสามารถ งอออกมาด้านหน้าได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบอลจอยแบบนี้อ่ะ เรียกว่าบอลจอยไหมไม่ใช่สิมันเป็นข้อต่อที่เป็นแบบกลมๆอ่ะแล้ว ตัวข้างล่างนะครับ ข้างล่างเขาใช้ PC แบบนี้เห็นไหม PC แบบนี้มันเลยส่งให้ตัวเนี้ยครับมันสามารถ ยกขึ้นยกลงได้แบบเนี้ยทำให้ วงสวิงในการงอของมันในการขยับของมันเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ แบบเนี้ย นะครับเป็นจุดที่ ดีมากๆเลยนะครับ อยากให้หลายๆตัวนะทำแบบนี้เลยเพราะว่าเวลาเรา action เวลาอะไรเงี้ยมันก็จะจัดท่าได้อิสระมากนะครับ อย่างตัวหัวไหล่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างของกันดั้มนั่นแหละนะครับ อ่ะดึงออกมาให้ดูก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นตัวนี้ที่มันจะดึงออกมาได้แบบนี้นะฮะดึงออกมาได้แล้วกดเข้าไปได้ จะเป็นแนวนี้นะครับมันจะไม่เหมือน อย่างกันดั้มบางตัวมัน จะออกมาด้านหน้าใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะเปิดขึ้นด้านบนเงี้ยนะฮะ มันก็จะช่วยทำให้วงสวิงของแขนเนี่ยกว้างขึ้นมา สูงเลยนะครับนี่ดีมากนะครับเป็นตัวที่มีจุดขยับค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ และตรงลูกตานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ติดสติกเกอร์ก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเวลา เราหันซ้ายหันขวาเนี่ยลูกตาของ zaku เนี่ยเขาก็จะหมุนตามด้วยนะครับมันจะหมุนตามนะครับจริงๆแล้วมันจะหมุนตามแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ติดสติกเกอร์ก็เลยมองไม่เห็นเพราะว่านี่ตรงนี้เขามีกลไกแบบนี้ครับ เวลาเราหมุนเนี่ยไอ้กลไกตัวนี้มันก็จะไป ขัดกับตัว ที่อยู่ข้างในนะครับ กับตัวสลักที่อยู่ข้างในทำให้ลูกตาของ zaku ที่อยู่ข้างในเนี่ยหมุนตามไปด้วยนั่นเองนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะนับว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีจุดลูกเล่นน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับ ACT ZAKU ตัวนี้นะฮะนอกจาก ข้อดีที่พูดไปแล้วนะข้อ ที่ควรระวังอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ1นะครับเจ้า โมเดลยุคใหม่เดี๋ยวนี้นะสมัยใหม่ของลุงบันเนี่ยนะครับพลาสติกมันจะค่อนข้างนิ่มนะครับมันจะค่อนข้างนิ่ม เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดเกรดเนี่ยมันจะค่อนข้างกินเนื้อได้ง่ายมันจะถูกกินเนื้อได้ง่ายถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เราไม่คมมากพอนะครับแล้วก็ ช่วงที่เราตัดแต่งเนี่ยถ้าไม่ระวังนะครับมันก็ กินเนื้อได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังเลยทีเดียวนะฮะอ่ะโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นมินิรีวิวเล็กๆนะครับสำหรับ YMS-11 นะครับ ACT ZAKU คิซิเลียฟอร์สนั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ผมจะเอาไปโมในงาน GBTS ครั้งที่3นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เลยทำเป็นมินิรีวิวขึ้นมานะครับหลังจากคลิปนี้จะไม่มี spinning นะครับตัวนี้จะไม่มี spinning เนาะเพราะว่าตัวนี้มันทำไม่เสร็จนะครับมันไม่ได้สมบูรณ์นะครับผมเลยไม่เอาขึ้น spinning นะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับของที่มีอยู่ในกล่องเนี่ยที่เขาเหลือไว้นะครับเพียบเลยนะครับก็คือแผง PC พวกนี้นะครับแล้วก็มันจะมีแผงที่จำได้ไหมว่าตอนแรกเราดูในแผงใบคู่มือใบต่อก็จะมีตัว X นะครับอยู่ในใบต่อที่มีขีดค่าอยู่นะนี่ก็คือพวกที่ชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้นะก็จะเป็นชิ้นส่วนพวก ชิ้นส่วนเก่าๆของพวก zaku นะก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับชิ้นส่วนของตัวอื่นนะครับเพราะว่าเขาจะใช้แผงร่วมกันนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็จะมี เพียบเลยนะครับมีเหลือมาให้ประมาณ3แผงเลยนะแล้วก็เยอะด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนสติกเกอร์นะดูกันไปช่วงดูไปคร่าวๆแล้วเนาะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับนี่สติกเกอร์ก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ใสจะมีตัวเลขเพียบเลยนะครับแล้วก็มีตาซีออนด้วยแล้วก็มี mono eye นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็มี คำเตือนต่างๆนะครับ นี่ ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ACT ZAKU ตัวนี้นะ ก็หวังว่า เพื่อนๆทุกคนจะได้เห็นภาพกันไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับ Gunpla ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Zaku One Thunderbolt ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่จะ ทำเป็นมินิรีวิวอีก 1 ตัวนะโอเคไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมชาวี่นะครับ YMS-11 ACT ZAKU คิซิเลียฟอร์สนะครับช่อง Cosmic Chawii นะครับต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ